สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้ครับหงมู่ไทยแลนด์นะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สวนพ่อเลี้ยงคิดนะครับไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนสวนนี้ถือว่าเป็นสวนที่สวยที่สุดอันดับต้นๆของประเทศไทยและที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับนี่คือ เห็ดตับเต่าเห็ดตับเต่าทางเหนือเรียกอะไรฮะ
เห็ดห้าครับเห็ดห้า
เห็ดห้า ทางภาคอีสานเรียกเห็ดผึ้งนะฮะและตัวนี้แพงมากด้วยแพงมากนะครับแล้วสามารถที่ปลูกได้ในสวนไม้ฮวงหัวลี่ท่านผู้ชมอยากรู้ไหมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูระหว่างการรอไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยอันนี้เป็นเงินออมก้อนโตนะครับที่เราจะรอในอนาคตอ่าสักสิบปีสิบปีนี่มูลค่าเพิ่มเนี่ยต้นละหมื่นบาทไร่ละหนึ่งล้านบาทสิบไร่สิบล้านบาทเป็นเรื่องธรรมดามากท่านผู้ชมแต่ระหว่างนั้นผมจะให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับนิดนึงว่า
ครับ
มันสามารถที่จะปลูกเห็ดตับเต่าได้ด้วยในสวนนี้
ครับครับ
นะครับอ่าพ่อเลี้ยงคิดตรงนี้เนี่ยเอาเชื้อมาลงนานยังฮะ
ปีที่แล้วครับ
ลงปีที่แล้วปีเดียว
ลงปีที่แล้วผมก็คิดว่าครับ
ปีเดียวเลย
จริงๆแล้วคุยกับฝ่ายที่เพาะเชื้อให้เราอ่ะเขาบอกว่าสามปีนู่นแหละมันจะออกผมก็ไม่นึกว่ามันจะออกไวขนาดนี้ <laughs> ครับ
ครับ อ้าวท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมดูความดกนะเยอะขนาดไหนเพราะว่าปกติเราจะปลูกในพืชตระกูลถั่วคล้ายๆสโหน
ครับใช่
ต้นสโหนต้นอะไรหลายๆอย่างนะครับที่สามารถปลูกไม้ปลูกเห็ดตัวนี้ได้
ครับครับ
นะครับแต่ตัวนี้ไม้ฮวงหัวลี่ปลูกได้แล้วมันรอบๆต้นนี้ด้วยท่านผู้ชมผมอยากนับดูนะให้ท่านผู้ชมรู้เอาเอาชัดๆเลย
ครับ ครับ
หนึ่ง นะครับหนึ่งอ่าสองสามสี่ห้าหกนะฮะท่านผู้ชมดูนี่นะ อ่านับนับจริงๆเลยเนี่ยหกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามนะครับนี่นี่ท่านผู้ชมนี่นะครับโอ้โหตรงนี้ดกเลย
หลังนี่ ประมาณ ประมาณยี่สิบแปดดอกครับ
โอ้โหก็ หนึ่ง
นี่ นู่นอีก
สี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดครับ
ท่านผู้ชมครับ ต้นไม้ต้นเดียวต้นนี้นะต้นนี้ยี่สิบแปดดอก เห็ดนะครับยี่สิบแปดดอกท่านผู้ชมแล้วเราเก็บมาจากตรงนี้เนี่ยไม่ได้เอาเห็ดมาวางลงใช่ไหม
ครับครับ
<laughs> อันนี้นะครับเป็นข้อมูลจริงจากพื้นที่จริงนะครับตรงนี้อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็ตรงนี้วันที่สิบเก้า
นี่สิบเก้าคม
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบหก
ครับ
อันนี้อัปเดตล่าสุดแล้วท่านผู้ชมล่าสุดเลยนะครับหลังจากที่ผมกลับมาจากประเทศเวียดนามไปเวียดนามก็คือไปดูแปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่ในเวียดนาม
ครับ
ไปดูตลาดในประเทศเวียดนามตอนนี้ไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยในประเทศเวียดนามเนี่ยถือว่า ขายทุกวันนะเฉพาะเท่าแก่เจืองนี่ขายวันละหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์นะครับท่านผู้ชมผมพาข้อมูลจริงไปให้ท่านผู้ชมเห็นแล้ว แล้ววันนี้เรามาดูแปลงปลูกในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าประเทศเวียดนามไม่ได้น้อยหน้าประเทศจีนผมเปิดคลิปสวนของพ่อเลี้ยงคิดเนาะ
ครับ
ผมเปิดคลิปให้เท่าแก่เจืองดูเท่าแก่เจืองเนี่ยเป็นผู้ค้ารายใหญ่นะครับค้าไม้ฮวงหัวลี่แล้วก็เป็นคือเป็นพยุงถูกกฎหมายเจ้าใหญ่ของประเทศเวียดนามเลยพอเปิดให้เขาดูปุ๊บเขาบอกว่า ปลูกได้งามกว่าคนเวียดนามอีก
ครับ
สวยกว่าสวนในประเทศเวียดนามอีกนะเพราะฉะนั้นคนไทยนะครับอย่าน้อยอกน้อยใจนะว่าไปทางไหนก็มันไม่มีไม่มีอะไรไม่มีพืชอะไรที่จะมาอ่าเป็นความหวังให้เกษตรกรได้เป็นเงินเป็นธุรกิจที่จะทำเงินก้อนโตมหาศาลอันนี้นะครับหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทสิบไร่สิบล้านบาททำได้จริง แล้วตอนนี้ทุกคนเนี่ยเห็นชัดเจนแล้วด้วยตลาดผมก็พาไปดูแล้วแปลงปลูกผมก็พาทำ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมมาพ่อเลี้ยงคิดผมมาสวนนี้ตั้งแต่ที่ปลูกต้นขนาดนี้เลย
ครับ
ต้นเล็กขนาดนี้ท่านผู้ชมประมาณสักสี่สิบเซน สามสี่สิบเซนท่านผู้ชมตอนแรกพ่อเลี้ยงคิดบอกว่าต้นกล้าทำไมมันเล็กจังต้นกล้าทำไม
ครับ ครับ
แต่พอแป๊บเดียว
ครับ
หายใจแป๊บเดียวท่านผู้ชมคลึ้มเป็นป่าเลยและเป็นป่าตรงนี้เป็นเงินออมก้อนโตมากมายเลยนะครับ
ครับ
ผมขอแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงก็คือพ่อเลี้ยงคิดเนี่ยเป็นประธานเครือข่ายผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่แห่งประเทศไทยนะครับอันนี้ตั้งขึ้นมานะครับโดยที่คนปลูกไม้ฮวงหัวลี่ในประเทศไทยเนี่ยที่เป็นกูรูผู้ปลูกที่รายแรกๆในประเทศไทยนะครับร่วมกับบริษัทหงมู่เนี่ยแหละซึ่งเป็นตัวกลางผมเนี่ยแหละจัดอบรมสัมมนาครั้งแรกนะครับสัมมนาครั้งแรกที่จังหวัดน่านแล้วเราเลือกกันเรียบร้อยนะครับว่าเป็นเอกฉันท์นะสวนนี้เจ้าของสวนนี้เลยอยู่ที่อำเภอทุ่งหัวช้างเนี่ยพ่อเลี้ยงครับอยากให้พ่อเลี้ยงพูดถึงว่าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยในฐานะที่ ท่านพ่อเลี้ยงคิดนี่เป็นประธานเครือข่ายผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยแล้วก็เป็นคนที่ลงมือปลูกได้เยอะขนาดนี้สวยงามขนาดนี้เนี่ย ตัวนี้พอพอจะเป็นความหวังให้เกษตรกรได้จริงไหม
ผมว่าในปัจจุบันเนี่ย พืชเกษตรนี่หายากนะครับ
ตัวที่ทำเงิน
ที่ที่จะมีตัวทำเงินและมีความหวังให้เกษตรกรที่จริงอ่ะเกษตรกรก็ไม่ทำไม่ต้องทำมากเหมือนกับผม
ครับ
ครับเริ่มจากจุดน้อยๆที่ท่าน เอ่อพอทำได้อ่าอาจจะร้อยต้นสองร้อยต้น ก็แล้วแต่นะครับถ้าทำได้นะครับคือทุกวันเนี่ยความหวังของเกษตรกรทำไปเป็นเป็นวันๆเป็นปีๆไปครับไม่มีตัวออมเลยครับ
ครับ
ที่จริงแล้ว
เขาเรียกว่าเงินปี
เงินปีครับได้แต่เงินปีเงินรายเดือนเงินปีเท่านี้ที่จริงในในระหว่างที่เราปลูกพืชเกษตรอยู่เนี่ยเราก็น่าจะปลูกไม้ ฮวงหัวลี่เสริมเพราะเป็นเงินออมอีกสิบปีสิบห้าปีข้างหน้า
ครับ ครับ
มันจะได้เงินก้อนโตเลี้ยงเราในระหว่างที่เราอายุ เยอะขึ้นไปหลังหกสิบขึ้นไปเราจะได้
ครับ
เป็นเงินบำเหน็จบำนาญที่ใหญ่มากก้อนก้อนก้อนมหาศาลเลยครับ
มหาศาล ก็ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับอันนี้มนุษย์เงินเดือนข้าราชการข้าราชการบำนาญใครก็แล้วแต่ที่รับเงินเดือนหรือเป็นเงินรายวันอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าท่านมีที่ดินอยู่ปลูกรอบบ้านยังได้เลย สิบยี่สิบ ต้นนะฮะท่านผู้ชมในประเทศจีนในประเทศเวียดนามเนี่ยผมพาท่านผู้ชมไปดูแล้วต้นละร้อยล้านบาทยังมีเลยนะที่พาไปดูต้นละร้อยล้านบาทใช้เวลาร้อยปีก็จริงแต่ถ้าเราปลูกสิบปีเนี่ยต้นละหมื่นสองหมื่นบาทมันก็ยังสามารถเป็นเงินออมได้นะครับแล้วถ้าเราปลูกเยอะๆหรือว่าปลูกสิบห้าปีมูลค่าเพิ่มเนี่ยต้นละเป็นแสนบาทก็ได้นะครับ
ครับ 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 ครับ
อ่ายิ่งนานยิ่งแพง
ครับ
พ่อเลี้ยงคิดครับ ตัวนี้เนี่ยพ่อเลี้ยงคิดมีแผนในการที่จะตัดฟันตัดขายยังไงเก็บเกี่ยวผลผลิตยังไงตัดหมดไหมหรือตัดบางส่วนหรือเก็บทิ้งไว้นานบ้าง
น่าจะน่าจะค่อยๆตัดครับ
ครับผม
เอ่อเลือกต้นที่เขามีความพร้อมที่เราจะตัดก่อนครับเพราะว่าพอเราตัดออกไปเนี่ยเขาไอ้ต้นที่เหลือมันก็จะโต
ครับ ครับ
โตไวใช่ไหมครับมัน มันจะได้ไม่เบียดกันนะครับ
ครับ
ทีนี้เราก็คงจะวางแผนไว้การตัดปีที่สิบเนาะปีที่สิบอาจจะกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไปครับ
สิบ ครับผม สิบเอ็ดสิบสองแสดงว่ามี
ไล่ ไล่ไล่ไปครับ
มีรายได้ทุกปีหลังจากสิบปีไป
ครับ ครับ
แล้วถามว่าถ้าจำนวนต้นเหลือน้อยลงเนี่ยมูลค่าเพิ่มจะน้อยลงไหมไม่นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ยิ่งโตยิ่งแพง
ครับ
ต้นละเป็นแสนต้นละเป็นล้าน
ครับ
ผมพาท่านผู้ชมไปดูต้นละเป็นล้านเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วเพิ่งจะกลับมาจากเวียดนามก็เลยพูดได้เต็มปากเลยนะเพิ่งจะกลับจากเวียดนามแล้ววันที่ยี่สิบห้านี้นะครับยี่สิบห้านี้ผมไปจีนนะครับไปเกาะไหหลำท่านผู้ชมลองติดตามชมนะผมพาไปดูในเวียดนามเรียบร้อยแล้วยังไม่จบนะครับยังมีในในไหหลำอีกเพราะฉะนั้นในโลกนี้มันน่าจะสุดแล้วมั้งมันมีนอกนั้นก็ต้องไปดาวอังคารแล้วนะฮะมันถึงถ้าจะให้สุดกว่านี้นะฮะอันนี้คือสุดแล้วในเรื่องของการปลูกเนี่ยไทยนะครับประเทศไทยเนี่ยได้ได้รับการยอมรับจากกูรูคนปลูกคนขายนะครับเป็นพ่อค้ารายใหญ่เลยของพยุงเวียดนามยกนิ้วให้เลยครับอย่างนี้เลย
ครับ ครับ
สุดยอดนะครับประเทศไทยเกษตรกรไทยปลูกอะไรปลูกได้ทำได้ประสบความสำเร็จทุกอย่างแต่ที่ผ่านมาราคามันถูกสินค้าทางการเกษตรทุกอย่างราคามันถูกตอนนี้มันแพงนะครับตัวนี้แพงที่สุดแล้ว
ครับ
แล้วแนะนำนะครับยังไงก็ต้องปลูกแน่นอนนะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับผม